ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่ข้างๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีป.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ
สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอนะ
วันนี้สวัสดีเป็นเพลงเลยนะบอง วันนี้บองกินช็อกโกแลตหรือยังคะ
แล้ว2 ชิ้นค่ะ
2 ชิ้นเลยนะ แสดงว่าวันนี้มีแรงเยอะต้องให้บองสอนคนเดียวแล้วล่ะ
ได้บองอยู่คนเดียวไม่ได้ อยู่คนเดียวบองพูดไม่เป็นนะ
อ้าวอยู่คนเดียวพูดไม่เป็นเหรอคะ
ต้องให้คุณครูช่วยสอนพูดบองถึงจะพูดเป็น
อ๋อต้องพูดตามคุณครูใช่ไหมคะ
อ๋อต้องพูดตามคุณครู
วันนี้สระอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
วันนี้คุณครูจะสอนสระเออที่มีตัวสะกด
คุณครูจะสอนสระเออที่มีตัวสะกด
แล้วบองต้องไปอยู่ไหนก่อน
ต้องกลับไปอยู่ที่บองก่อนค่ะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
อ้าวไป วันนี้เรามาเรียนคำที่ผสมด้วยสระเออและมีตัวสะกดสระเออลืมหรือยังสระเออเป็นยังไงนะไหนลองบอกสิคะสระเออเป็นแบบไหนสระเออมีตัวอะไรบ้างคะสระเออมีเอกับอสระเออมีเอกับอลืมหรือยังไปดูกระดานกันดีกว่าสระเออ สระเออมีเอกับอใส่พยัญชนะเข้าไประหว่าง a กับอวันนี้ใส่เป็นพอพานนะคะสะกดว่าพอเออเพอพอเออเพอแบบนี้พอเออเพอไม่มีตัวสะกดแล้วถ้าตัวสะกดเป็นกอไก่เอากอไก่เข้ามาค่ะ แบบนี้สะกดว่าพอเออกอเพิกพอเออกอเพิกถ้าสะกดด้วยกอไก่แบบนี้สระเออมันจะเปลี่ยนไปยังไงดูให้ดีเอากอไก่เข้ามาสิ่งที่ต้องหายไปคือออ่างออ่างหายไป แล้วก็มีสระอิขึ้นมาแทนอยู่ข้างบนพอพานอยู่ข้างบนพอพานแบบนี้กอไก่ขยับเข้ามาสะกดว่าพอเออกอเพิกพอเออกอเพิก สระอิมาแทนตัวอะไรคะสระอิมาแทนตัวออ่างออ่างหายไปสะกดว่าพอเออกอเพิก แบบนี้นะคะออ่างหายไปแล้วแทนด้วยสระอินี่แบบที่หนึ่ง แบบที่สองเมื่อสะกดด้วยยอยักษ์เมื่อสะกดด้วยยอยักษ์นะคะเอามาดู นอเออเนอแบบนี้นอเออเนอเอายอยักษ์เข้ามาเมื่อไหร่ที่มียอยักษ์ออ่างหายไปเลยและสระอิก็ไม่ขึ้นมาสระอิกลัวยอยักษ์ไม่เอาสระอิบอกว่าเดี๋ยวยักษ์กินเลยไม่ขึ้นมาออ่างก็หายไปยอยักษ์เข้ามาแทนที่เลยแบบนี้อ่านว่านอเอยอเนยนอเอยอเนยจำไว้นะคะสระเออเมื่อสะกดด้วยแม่เกยแม่เกยก็คือยอยักษ์สระเออเมื่อสะกดด้วยแม่เกยแม่เกยก็คือยอยักษ์ถ้าสะกดด้วยยอยักษ์ออ่างหายไปสระอิไม่ต้องมาสระอิกลัวถูกยอยักษ์กินสระอิไม่ต้องมาออ่างก็หายไปเหลือแต่อะไรคะเหลือแต่สระเอสะกดว่านอเอยอเนยสองแบบแล้วนะคะแบบที่หนึ่งออ่างหายไปแต่มีสระอิแบบที่สองออ่างหายไปสระอิก็ไม่มาและแบบที่สามสะกดด้วยวอแหวนมีอยู่คำนี้ กอเออเกอกอเออเกอเอาวอแหวนเข้ามา สะกดว่ากอเออวอเกลกอเออวอเกลนี่แบบที่3นะคะกอเออวอเกลคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้เป็นชื่อของแม่เกิลแม่เกิลก็คือคำที่สะกดด้วยวอแหวนคำไหนที่สะกดด้วยวอแหวนก็คือแม่เกิลแม่เกิลแบบนี้กอเออวอเกิล3แบบนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งคำนะคะ คำนี้อ่านว่าเทอม สะกดว่าทอเออมอเทอม เป็นสระเออที่สะกดด้วยมอม้า แต่ออ่างไม่หายไปสระอิก็ไม่ขึ้นมานะคะ และอีกคำหนึ่งคำนี้ตอเออมอเติม สะกดด้วยมอม้าเหมือนกัน แต่ออ่างหายไปและสระอิขึ้นมาแทนที่นะคะ สระเออเหมือนกัน แม่กมเหมือนกัน แต่วิธีการเขียนไม่เหมือนกัน ดังนั้นนักเรียนต้องฝึกฝนบ่อยๆ เพราะว่าคำเหล่านี้ก็จะมีให้นักเรียนได้เห็นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียนต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ สองคำนี้อ่านว่าทอเออมอเทิม กับตอเออมอเติม สระเออเหมือนกัน แม่กมเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ
อ่ะไปฝึกกันเลยไปขึ้นมาเลยคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกัน บอเออกอเบิกบอเออกอเบิกเบิกเบิกคำต่อไปลอเออกอเลิกลอเออกอเลิกเลิกเลิกไปเอาคำต่อไป อ้าวคำนี้มี a e a e แบบนี้ก็คือสระเออมี a กับ e แบบนี้คือสระเออนะคะเวลาสะกดต้องสะกดด้วยสระเออคำนี้สะกดว่าปอเออดอเปิดปอเออดอเปิดเปิดคำต่อไป กอเออดอเกิดกอเออดอเกิดเกิดเกิด คำต่อไปคำนี้ก็สระเออมีสระอีด้วยสะกดว่าถอเออดอเถิดถอเออดอเถิดเถิดเถิดได้นะคำต่อไปขึ้นมาเลยมีสระอีไหมมีสระอีกับเอ ตอเออบอเติบตอเออบอเติบเติบ คำต่อไปงอเออบอเงิบงอเออบอเงิบอ้าวคำต่อไปค่ะ มีเอกับอีอีกแล้วสระเออมาแล้วสะกดว่าอเอองอเอิงอเอองอเอิงเอิงเอิงคำต่อไปค่ะ ถอเอองอถึงถอเอองอถึงถึงคำต่อไป พอเอองอเพิงเพิงเพิงคำต่อไปค่ะคำต่อไปก็มีเอกับอีออ่างหายไปคำนี้สะกดว่า ตอเออมอเติมตอเออมอเติมเติมเติมคำต่อไปหอเออมอเหิมหอเออมอเหิมเหิมเหิม รอเออมอเริ่มรอเออมอเริ่มเริ่มเริ่มคำต่อไปสะกดพร้อมๆกันดอเออนอเดินดอเออนอเดินเดินเดินคำต่อไป หอเออนอเหินหอเออนอเหินเหินคำต่อไปค่ะ มอเออนอเมินมอเออนอเมินเมินเมินคำต่อไป คำนี้มีเอกับอิไหมคะไม่มีอิมีแต่เอเพราะมันสะกดด้วยยอยักษ์สระอิต้องไม่มาคำนี้สะกดว่ากอเอยอเกยกอเอยอเกยเกยเกยคำต่อไปสะกดพร้อมกัน สอเอยอเสยสอเอยอเสยเสยเสยชอเอยอเฉยเฉยเฉย คอเอยอเคยเคยเคยและ มอเอยอเมยเมยเมยและพิเศษอีกหนึ่งคำสะกดด้วยวอแหวน กอเอวอเกกอเอวอเกแม่เกคำนี้ออ่างยังอยู่สระเอยังอยู่สระอิไม่ต้องมาเป็นสระเออคงรูปเป็นสระเออคงรูปเหมือนเดิมเมื่อเป็นวอแหวนสะกดกอเอวอเกเกเกอ้าวเรียบร้อยนะคะใครยังไม่เข้าใจตรงไหนยังอ่านไม่คล่องต้องฝึกฝนบ่อยๆย้อนกลับไปดูบ่อยๆนะคะไม่ใช่เฉพาะแต่สระเออนะทุกสระที่นักเรียนยังจำไม่ได้หรือจำไม่แม่นหรืออ่านยังไม่คล่องทบทวนโดยการดูซ้ำฝึกซ้ำอ่านซ้ำอ่านเยอะๆก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะแต่ต้องทำบ่อยๆนะคะอ้าวเรียบร้อยแล้วแบบ1พยางค์ต่อไปมาฝึกแบบ2พยางค์กันบ้างดูให้ดีนะเอามาคำที่1ดอเออนอเดินมออามาเดินมาเดินมาเดินมา คำต่อไป ปอเออดอเปิดฝออาฝาเปิดฝาเปิดฝาเปิดฝา พอเออมอเพิ่มไม้เอกเพิ่มตอเออมอเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติม สะกดพร้อมกันค่ะยอโอกอยกลอเออกอเลิกยกเลิกยกเลิกลืมหรือยังสระโอยอโอกอยกลอเออกอเลิกยกเลิกยกเลิกคำต่อไปสะกดค่ะ รอเออมอเริ่มไม้เอกเริ่มตอโอนอตนไม้โทต้นเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นไปคำต่อไป นอเอยอเนยขอแอะงอแข็งเนยแข็งเนยแข็งเนยแข็งไปคำต่อไป รออะระบอเออดอเบิดระเบิดระเบิดระเบิด คำต่อไป หออเหาะ หอเออนอเหินเหาะเหินเหาะเหินเหาะเหิน คำต่อไปค่ะ ลอเออกอเลิกรอเอียนอเรียนเลิกเรียนเลิกเรียนเลิกเรียน สอเอยอเสยผอโอมอผมเสยผมเสยผมเสยผมได้นะคะเรียบร้อยเสยผมทีนี้มาอ่านอีกหนึ่งรอบแบบไม่ต้องสะกดพร้อมนะคะอ่านคำละ3ครั้งพร้อมๆกับคุณครูถ้าอ่านไม่ทันคุณครูในรอบที่1ให้อ่านรอบที่2กับรอบที่3นะคะเอาพร้อมมา เดินมาเดินมาเดินมา เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝา เพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติม ยกเลิกยกเลิกยกเลิก เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น เนยแข็งเนยแข็งเนยแข็ง ระเบิดระเบิดระเบิด เหาะเหินเหาะเหินเหาะเหิน เลิกเรียนเลิกเรียนเลิกเรียนและสุดท้าย เสยผมเสยผมเสยผม เรียบร้อย10คำไปทำอะไรกันต่อคะไปเขียนตามคำบอกไปค่ะ มาถึงการเขียนตามคำบอกแล้วพร้อมแล้วนะคะมาถึงหน้านี้แล้วต้องพร้อมพร้อมเสมอจับดินสอไปกันเลยข้อ1เลยค่ะ ข้อ1คำว่า เปิดฝา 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 เฉลยเปิดฝาเขียนยังไงเอ่ยปอเออดอเปิดสระเออมีตัวสะกดเป็นดอเด็กจะต้องมีอะไรอยู่ข้างบนด้วยต้องมีสระอินะคะปอเออดอเปิดฝออาฝา เปิดฝา เปิดฝา ไปกันต่อข้อ2ข้อ2คำว่า ยกเลิก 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 เฉลย ยกเลิก ยอ โอกอยก ยอโอกอยก ลอเออ ลอเออกอเลิกต้องมีสระอิด้วย ยกเลิก ลอเออกอเลิก สะกดด้วยกอไก่ต้องมีสระอิ ยกเลิกได้นะคะ ไปกันต่อข้อ3เลย ข้อ3คำว่า เนยแข็ง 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 เฉลย เนยแข็ง นอ เออยอเนย มาแล้ว ยอยักษ์มาแล้ว ยอยักษ์มาแล้ว สระอิต้องหายไป นอเอยอเนย ขอแอะงอแข็ง เนยแข็ง สระแอะ ลืมหรือยังคะ ขอแอะงอแข็งต้องมีไม้ไต่คูด้วย นอเอยอเนย อันนี้สะกดด้วยยอยักษ์ สระอิต้องไม่มีนะคะ เนยแข็ง ตรวจเลยนะคะ ไปกันต่อเลย ข้อ4ข้อ4คำว่า ระเบิด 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 เฉลย ระเบิด รออะระ รออะระ บอเออดอเบิด ระเบิด ระเบิด ได้นะคะ ข้อสุดท้ายกันเลย เสร็จกันหรือยังเอ่ย ตรวจหรือยัง ตรวจก่อนนะ ตรวจก่อน ผิดกาผิดถูกกาถูก จะไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อมหรือยัง ข้อสุดท้าย คำว่า เริ่มต้น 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 เฉลย เริ่มต้น รอ เออ มอ เริ่ม ไม้เอก เริ่ม ตอโอนอตน ไม้โท ต้น เริ่มต้น ถูกไหมคะ เริ่มต้น เริ่มต้น เรียบร้อยนะ เริ่มต้น แล้วอย่าลืมทำอะไรต่อ ใครที่ผิดต้องแก้ให้ถูกก่อน แล้วเขียนซ้ำอีกครั้ง คนที่ถูกแล้วก็เขียนซ้ำทั้งสองครั้งเลยนะคะ แล้วก็เลือกคำมาสองข้อมาแต่งประโยคให้เรียบร้อยให้ได้ใจความถูกต้องนะคะ ได้แล้ว ไปกันต่อที่หน้าจอค่ะ
ตามคำบอกเสร็จแล้วน้องๆเขียนได้หรือเปล่าคะไม่รู้น้องเขียนได้หรือเปล่าสระเออเมื่อมีตัวสะกดนะไม่รู้ได้หรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นบองมาสอนน้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ลองมาสอนน้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ
อ้าว มาคำที่หนึ่งเลย
อย่างเลย
คำนี้อ่านว่าอะไรคะบอง
เดินมา เปิดฝา เพิ่มเติม ยกเลิก เริ่มต้น เอยแข็ง ระเบิด เหาะเหิน เลิกเรียน
สุดท้าย
เผยผม
บองอ่านเก่งทุกวันเลย เดี๋ยวนี้บองอ่านได้ทุกคำเลยค่ะ
บองอยากเหาะเหินได้จังเลยค่ะ
วันก่อนก็จะล่องหน วันนี้จะเหาะเหินอีก พาเหาะให้มา
บองเหาะได้แล้วใช่แบบนี้ค่ะคุณครูเหาะเหมือนซุปเปอร์แมนนะคะ
เอาเหาะเหมือนซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนต้องแบบนี้ เอาแบบนี้เหาะเหาะเหาะ
เหาะเลยค่ะ
เอาไป เอาเหาะได้ไหม
เหาะได้ไหม
แบบนี้ไหม เอาเหาะ
เหาะตีลังกาให้บองด้วยค่ะคุณครู
เอาตีลังกา เอาตีลังกา เอาตีลังกา
เอาตีลังกา
อ๋อ เอากี่ม้วน แบบนี้ได้ไหม แล้วบองจะเวียนหัวไหม
หัวไหม
ได้แล้วมั้ง ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วมั้ง เพราะคุณครูจะเวียนหัวแทนแล้วเนี่ย
ครูจะเวียนหัวแทนแล้วเนี่ย
พอแล้วนะ เหาะพอหรือยังคะ โอ้โห คุณครูเวียนหัวแทนบองแล้ว
วันนี้บองได้เหาะแล้วค่ะน้องๆแต่ไปเหาะเองนะคะเพราะน้องๆเหาะไม่ได้ต้องมีอุปกรณ์แต่เราไม่มีอุปกรณ์เราเหาะไม่ได้นะบองเหาะได้เพราะว่าบองเป็นมนุษย์วิเศษ
อ้าวเหรอ บองเป็นมนุษย์วิเศษเหรอ ถ้ามนุษย์วิเศษจริงต้องเหาะเอง เอาเหาะเองเลย
คุณครูต้องช่วยบองให้เป็นมนุษย์วิเศษสิคะ
เอาได้เอาวันนี้ลาน้องป.1 ก่อนไป
หนึ่งค่ะเดี๋ยวบองจะไปเหาะก่อนนะวันนี้บองกับคุณครูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ
ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันนะคะ
เดี๋ยวครูพาบองไปเหาะก่อน
เหาะเลยค่ะแล้วอย่าลืมตีลังกาให้บองด้วยนะคะ
เอาตีลังกาตีลังกา มึนไหม มึนไหมล่ะ คุณครูเนี่ยมึนไหมล่ะ เออคุณครูน่าจะมึนแล้วล่ะ เอออยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องตีลังกาแล้วนะ เออคุณครูปวดหัว อ่ะพอจบแล้วไปพักผ่อน เอาบองไปพักผ่อนเอาตีลังกาอีกเอาเหาะเอาเหาะไป เหาะมา เหาะเหาะเหาะเอออยู่ตรงนี้แหละปวดหัวแล้วคุณครู